สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นเมนูง่ายๆค่ะ พี่น้อง จะพามาทำปลาตะเพียนทอดเกลือนะคะ พี่น้อง ทอดกรอบๆ ทอดแบบบ่มีก้างไร้ก้าง พี่น้องสิข้องใจว่าทอดแบบไร้ก้าง ทอดจั่งใด ทอดก้างออกบ่ บ่ค่ะ พี่น้อง ทอดให้มันกรอบกินได้ทั้งก้างเลยค่ะ พี่น้อง อันนี้ก็คือเย้าถอดเกล็ดแล้วเนาะค่ะ แล้วก็ล้างทำความสะอาด ที่เห็นดำๆนี่ก็คือไข่มันนะคะ พี่น้อง ไข่มันจะเอาไว้ถ้าทอดต่อค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเย้าสิพามาบั้งปลาค่ะ เพื่อที่จะทอดให้กรอบเลยค่ะ พี่น้องนะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ พี่น้อง แต่อยากเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่าสไตล์เย้าเฮ็ดแบบใดนะคะ นี่ค่ะ บั้งถี่ๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง บั้งปลานี่บั้งถี่ๆ แล้วก็ให้มันลงลึกๆค่ะ รับรองว่าเวลาเฮาทอดค่ะ พี่น้อง มันจะกรอบไปทั้งก้างเลยค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย บั้งจั่งซี้เลยค่ะ พี่น้องแนมเห็นบ่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ บั้งจั่งซี้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ อันนี้คือผักเลยค่ะพี่น้อง จั่งซี้เลยค่ะ ที่จริงปลาตะเพียนนี่เย้าอยากเอามาเฮ็ดส้ม โอ้ย พี่น้องมันไหล พี่น้องแนมบ่เห็นนะคะ อยากเอามาเฮ็ดส้มปลาตะเพียนนะคะ แต่เย้าเฮ็ดบ่เป็นนะคะพี่น้อง ก็เลยได้แต่ทอดกับนึ่งนะคะ มื้อนี้ก็เลยจะมาทอดกรอบๆ ทอดเกลือนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ อันนี้คือไข่ เอาเกลือทา เดี๋ยวขยับก่อน ขากล้องเดี๋ยว เกลือลูบเลยค่ะ มักเค็มมักจั่งใดใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ ใส่ลงไปค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ให้มันเข้าเนื้อนะคะ ถ้าผู้ใดมีเวลาก็หมักทิ้งไว้จัก 5 ถึง 10 นาทีก็ได้ค่ะ หรือว่าครึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เย้าก็จะโรยด้วยแป้งทอดกรอบค่ะ ยี่ห้อใดก็ได้ที่เฮามีใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ พยายามให้แป้งมันเข้าไปในตัวปลานำเด้อค่ะพี่น้อง แบบนี้เลยค่ะ ซุเทื่อก็นึ่งหลายเนาะค่ะพี่น้อง ก็เบื่อค่ะ มื้อนี้ก็เลยจะมาทอดกรอบๆ กินกับตำบักหุ่งนี่แหละค่ะพี่น้อง ทอดเกลือเนาะค่ะ แต่ว่าตำบักหุ่งเย้าก็บ่ได้ตำให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าสิทอดแต่ปลาให้เบิ่งซื่อๆค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปทอดในน้ำมันร้อนๆ <laughs> เว้าผิดเว้าถูก ในน้ำมันร้อนๆค่ะพี่น้อง แต่ว่าร้อนปานกลางเด้อค่ะ ถ้าร้อนแฮงนี่แป้งเฮานี่สิไหม้ก่อน ให้มันร้อน พอแบบว่าทอดเหลืองๆ แล้วค่อยเพิ่มไฟแฮงค่ะ ค่ะ หลังจากเราตั้งน้ำมันให้เดือดแล้วค่ะพี่น้อง เราเอาปลาใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ทอดไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง ให้ปลาเฮากรอบทั้งสองด้านค่ะ พยายามเวลาเฮาใส่เกลือหรือว่าใส่แป้งนะคะ พยายามให้มันลงไปในร่องนี้นำเด้อค่ะพี่น้อง ร่องปลาที่เรากรีดไว้นะคะ มันจะเฮ็ดให้กรอบแล้วก็น้ำมันเข้าไปหลายๆ สิแซ่บค่ะ พี่น้อง หอมหวนๆ เลยค่ะ ขนาดเพิ่งลงไปนะคะ หนังปลาถูกน้ำมันถูกความร้อนจะมีความหอมขึ้นมาเลยค่ะ ปลาตะเพียนนี่แซ่บเลยค่ะพี่น้อง ทอดกรอบๆ แซ่บๆ อีหลีค่ะนะคะ นี่ค่ะ ทอดไปเรื่อยๆ ทั้งสองด้านค่ะ โตหนึ่งนี่เต็มกระทะเลยค่ะ กินอิ่มเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ส่วนไฟนี่อย่าเอาไฟกลางเลยค่ะ อย่าบ่ได้เอาไฟแฮงเลย แล้วก็บ่ได้เอาไฟอ่อนเกินไปค่ะ เอาไฟกลางเพื่อว่าให้ปลาข้างในมันสุก พอปลาเฮาเริ่มสุกค่ะ ทีนี้เฮาจะเร่งให้หนังกรอบ ให้ข้างนอกกรอบ เฮาต้องเปิดไฟแฮงแล้วค่อยหรี่ไฟลงค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาทอดไปเรื่อยๆ ให้มันเหลืองจักด้านหนึ่งก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะมาพลิกให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใดค่ะ เอาละจ้ะ หลังจากเยาทอดมาได้ประมาณ 15 นาทีค่ะ เยาก็จะมาปิ้นให้เบิ่งค่ะ พลิกข้างให้เบิ่งค่ะพี่น้อง พี่น้อง เหลืองสวยน่ากินมากๆ เลยค่ะ ปลาตะเพียนทอดเกลือของเยาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ พยายามให้น้ำมันลงไปตามร่องนะคะ เอาละจ้ะ เดี๋ยวเยาทอดไปเรื่อยๆ จนสุกทั้งสองด้าน เดี๋ยวเยาเอาใส่จานให้เบิ่งเนาะค่ะ นอกจากนั้นบ่มีหยังค่ะ เราแค่ทอดให้เหลืองกรอบกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ แค่นั้นเองจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ปลาตะเพียนทอดเกลือนะคะ ทอดกรอบๆ ค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ปลาตะเพียนซื้อมาจักว่านึ่งจักว่าอิหยังเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดแล้วเรียบร้อย สิ่งที่เยาเฮ็ดบ่เป็นอีหลีก็คือส้มปลาตะเพียนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยได้เอามาทอดกรอบค่ะพี่น้อง เวลาทอดนะคะ เราพยายามให้ความร้อนลงไปตามซีกนี้นะคะพี่น้อง เพื่อที่จะให้ก้างนะคะ ก้างที่เป็นงามๆ นะคะพี่น้อง มันกรอบ มันถูกไฟความร้อน มันก็สิกินได้ กินได้เบิดซุอย่างนะคะพี่น้อง แล้วก็บั้งถี่ๆ เด้อค่ะ นี่ค่ะ อย่าบั้งทั้งตัวเลยค่ะ จนถึงหาง บั้งให้มันถี่ๆ ค่ะ เพื่อให้เวลาเฮาทอดแล้วก็น้ำมันจะถืกตัวปลานำเนาะค่ะ ทอดกรอบๆ ฮ้อนๆ ใหม่ๆ ตำบักหุ่งขึ้นค่ะพี่น้อง แซ่บปานหยังเลยค่ะพี่น้องนะคะ ในท้องนี่ก็สิมีไข่แหน่นิดนึงนะคะ ตัวหนึ่งเต็มจานเลยค่ะพี่น้อง เป็นเมนูง่ายๆ ที่เยาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็เวลาทอดเยาจะคลุกเกลือ เอาเกลือโรย แล้วก็แป้งทอดกรอบโรยลงไปค่ะ เพื่อให้มันกรอบเพิ่มไปอีกเนาะค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ เคล็ดลับความแซ่บนะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อค่ะ พี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ เอาตำบักหุ่งมา พายกระติกข้าวมาค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ทอดปลาตะเพียนฮ้อนๆ กรอบๆ ไว้ทานละค่ะ มาจ้า แซ่บๆ จ้า